สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดอาหารอีสานอาหารลาวๆบ้านๆเฮากินเนาะค่ะเนาะขออนุญาตเว้าภาษาอีสานเว้าลาวเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดอันหมกปลาค่อหรือว่าหมกอันปลาช่อน ปลาช่อนนานะคะ ให้พี่น้องเบิ่งค่ะ อันเมื่อวานนี้ก็ได้ไปงมปลาขอนมาอันปลาขอนในสานะคะได้ปลาค่อใหญ่มาประมาณ5-6ตัวค่ะ เฮาเบิ่งส่วนประกอบแล้วก็วิธีเฮ็ดกันเลยค่ะ ส่วนประกอบหลักๆเลยนะคะก็สิมีอันปลาค่อค่ะปลาค่อหรือว่าอันปลาช่อนนะคะมื้อนี้จะอันเฮ็ดปลาค่อสำหรับ1ตัวนะคะถอดเกล็ดออกล้างน้ำทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆอันล้างด้วยน้ำเกลือหลายๆน้ำด้วยค่ะพี่น้อง อันล้างให้สะอาดสะอาดจนน้ำเมือกของปลาค่อเบิดพุ่นละค่ะจนมันจังสิเบิดกลิ่นคาวค่ะพี่น้อง นอกอันจากนั้นก็สิมีผักนะคะ เป็น ผักสดค่ะ มีผักอีตูนะคะ แล้วก็มีผักชีลาวค่ะ มีต้นหอมค่ะ มีหอมแดงค่ะ มีตะไคร้ซอยนะคะ มีพริกแห้งค่ะ พริกสดนะคะ ตัวนี้เป็นข้าวเบือนะคะข้าวเบือที่เฮาแช่มาจากข้าวเหนียวข้ามคืนนะคะ ให้แช่ไว้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง4-6 ชั่วโมงเด้อค่ะ ให้ข้าวอ่อนๆก่อนเฮาจังสินำมาตำนะคะก็สิมีใบมะกรูดค่ะ แล้วก็สิมีปลาแดกนะคะ ส่วนประกอบถัดมาก็สิมีเกลือ มีผงนัวแล้วก็มีผงรสดีนะคะ เดี๋ยวเฮาสิเบิ่งวิธีเฮ็ดไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับส่วนประกอบในการเฮ็ด หมกปลาช่อนนาหรือว่าปลาค่อมื้อนี้ฉันก็ได้เขียนไว้ข้างล่างคลิปนะคะทุกท่านสามารถเปิดเข้าไปเบิ่งได้นะคะ นอกนั้น ส่วนประกอบหลักๆเลยก็สิมีใบตองกล้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้เฮาอันสีกมาตากแดดไว้ก่อนนะคะ ถ้าแดดกล้าก็ตากไว้ประมาณชั่วโมงนึงถึง2ชั่วโมงเด้อค่ะ ถ้าบ่ตากแดดเอาเฮาตัดมาใบตองกล้วยที่เฮาตัดมานั่นเฮาเอามาห่อมันก็สิแตกนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็สินำมาเช็ดก่อนสินำมา ห่อหมกนะคะ แล้วก็สิมีไม้กัดนำเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยค่ะ ขั้นตอนอันที่แรกนะคะเฮาก็สินำหอมแดงนะคะ มาเทลงในครกตำรวมใส่กันค่ะบักพริกสดนำนะคะ พริกแห้งค่ะ แล้วก็ ตะไคร้ ที่ซอยหั่นไว้ บางๆแล้วนะคะ ตำให้ละเอียดค่ะพี่น้อง ตำเครื่องปรุงแล้วแล้วก็ตักใส่ เอาไว้ใน ปลาค่อเลยนะคะ พี่น้องพักไว้ สักก่อนนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิเอา ข้าวเบือนะคะ นี่ค่ะ ลงไปตำเลยค่ะตำให้ละเอียดนะคะ ใส่ให้เบิดเลยค่ะ เมื่อเราตำข้าวเบือแล้วนะคะ ตักเทลงไปใส่ในหม้อ ที่จะ ผสมเป็นห่อหมกเลยนะคะ เราจะมาใส่เครื่องปรุงกันเลยนะคะ เครื่องปรุงใส่รสดีลงไปค่ะพี่น้อง สำมักนะคะ ใส่ ผงนัวลงไปน้ำนะคะสำมักคือกันค่ะ ใส่เกลือเป็นหลักเลยนะคะ ปลาจะได้บ่มีกลิ่นคาวค่ะใส่ประมาณ ช้อนชาพูนๆนะคะ เฮาอย่าเพิ่งใส่เกลือหรือว่าใส่ปลาแดกเข้มเกินไปนะคะ เวลาเฮา นึ่ง หมกปลาสุกแล้วนะคะเอามากินถ้าเกิดว่าจางไปเฮาก็ค่อยเติมน้ำปลาค่อยย้อนน้ำปลาไปนะคะถ้าเฮาปรุงไปเข้มเลยมันก็สิแก่ยากค่ะพี่น้องถ้าจางมันจังสิเติมได้นะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ปลาแดกนะคะน้ำปลาแดกค่ะ ลงไปเลยนะคะ ใส่ใบมะกรูดลงไปเป็นส่วนผสมเลยนะคะ คนๆก่อนค่ะพี่น้อง คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ใส่ผักลงไปนะคะ เอาไปผสมกันคนๆใส่กัน ก่อนจะนำมาเฮ็ดห่อหมกค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ คนๆนะคะคนปลาคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ กินคือสิบ่นัวปานใดค่ะพี่น้องเติมน้ำปลาเข้าไปหน่อยนึงนะคะ คนๆไปอีกจักหน่อยค่ะพี่น้อง อันตอนนี้เราก็คนเครื่องปรุงเข้ากับเนื้อปลา ทั่วแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดมา เราก็เอาใบตองมาเซ็ตค่ะพี่น้อง ใบตองที่เราสีกไว้แล้วนะคะ หรือว่าเราตากไว้แล้วเราก็นำมาเซ็ตซะก่อนเด้อค่ะพี่น้องก่อนจะนำไปเฮ็ดห่อหมกค่ะ ใส่ผ้าสะอาดสะอาดเซ็ตนะคะเซ็ตให้สะอาดสะอาดค่ะ เซ็ตทุกใบเลยนะคะที่เราจะนำไปเฮ็ดห่อหมกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งวิธีห่อหมกปลากันนะคะ ใบตองที่เราเซ็ต ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะวางลงไปค่ะเราจะใส่ต่อห่อหมกก็ใส่2แผ่นนะคะวางไขว้กันแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ตักปลาใส่นะคะ ก็ใส่อันพอประมาณนะคะ ว่าเฮาสิเฮ็ดจักหมกจักหมกสินะคะหมกน้อยหมกใหญ่ ใส่ปลาหน่อยปลาหลายอันหมกนึงก็สิใส่ประมาณ4ชิ้นค่ะหรือว่า4ตอนนะคะ ตักผักใส่น้ำค่ะพี่น้อง แล้วก็ตักน้ำหมกนะคะ ใส่เข้าไปน้ำนะคะเวลาเฮาแกะห่อหมกมากิน ห่อหมกก็จะได้นัวๆค่ะ แบบนี้นะคะ เฮาก็ รวบขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะพี่น้อง ห่อแบบง่ายๆค่ะแบบบ้านๆเฮาเลยนะคะ ห่อ รวบกันมาแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ไม้กัดไว้นะคะ ไม้กัดได้ว่าเป็นไม้ไผ่ไม้จิ้มฟันก็ได้ค่ะ กัดเข้าไปบ่ให้ห่อหมกแตกนะคะ โอเคค่ะ กัดไว้แบบนี้นะคะ ถ้าเกะกะไปนะคะห่อหมกบ่สวยเราก็ตัด ใบตองกล้วยออกค่ะ แบบนี้นะคะ ส่ำนี้เราก็ได้ห่อหมกแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะเฮ็ดหมกให้แล้วนะคะ หลังจากที่เฮาห่อหมกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เฮานำน้ำมาต้มใส่หม้อซึ่ง ให้เดือดนะคะการใส่น้ำซ้ำที่จะนึ่งปลา หมกปลาให้สุกด้วยค่ะพี่น้อง หลังจากน้ำเดือดแล้วนะคะ ให้นำห่อหมกไปเลี่ยง หนึ่งเลยค่ะ วางใส่นะคะ ปิดฝาแล้วก็นึ่งต่อไปแบบนี้ประมาณ15นาทีถึง20นาทีนะคะ เดี๋ยวเราสิกลับมาเบิ่งกันใหม่ค่ะ ตอนนี้ก็ได้นึ่งปลามาแล้วประมาณ20นาทีนะคะ นึ่งปลาก็ได้สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะเบิ่งห่อหมกกันนะคะ มาแกะเบิ่งห่อหนึ่งก่อนเนาะค่ะ โอ้กลิ่นหอมค่ะพี่น้อง หอมผักอีตูนะคะ ซิมเบิ่งค่ะพี่น้อง แซ่บนัวพอดีเลยนะคะบ่ต้องใส่หยังเพิ่มค่ะ อันถ้าพี่น้องซิมเบิ่งในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าจืดไปพี่น้องก็เติมน้ำปลาได้เด้อค่ะ ก่อนสินำไปกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะค่ะ อันจังสิแซ่บ อันโทนี้เฮากะอันได้ห่อหมกปลาค่อ กินกันแซ่บๆแล้วนะคะ พี่น้อง มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปถัดไปในเด้อค่ะ อันครัวสบายๆและสไตล์ชิวๆกับคอล่าทุกท่านไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย